โอ้
มาสองคนผัวเมีย
รถไหลครับรถไหล รถไหล ไหลจากตรงนู้นมา วัด เนี่ยปัญหานี่จะเอาตัวนี้เลยออกยาก
มันขัดแล้วอ่ะ
และหนึ่งขัดด้วยสองรถหนักด้วย เนี่ยจะเอาตัวนี้เลยออกยากปะนี่ จะเอาตรงนี้แหละออกยากสลัก ก็ ถ้าอยากให้ง่ายก็คือ ถ้าอยากให้ง่ายเนาะ ตรงนี้สลักมันดันแล้วมันค้ำตรงนี้แล้ว ก็มีทางเดียวก็คือ ถอดตัวเนี้ย ยุบแล้วนะนี่ เนี่ย ผมเดินตรงนี้ยังยุบเลย น้ำไง น้ำไหล ฮะ
ไหลจากตรงนั้น
จากตรงไหน
นู่นน่ะตรงรอย
อ๋อตรงรอยน้ำใช่ไหม
ตรงรอยน้ำอ่ะ
โอ้ ไหลจากรอยน้ำมา อุ๊ยแสดงว่าไปไกลเติบเด้ดูเนาะ
ไกลครับ มันไม่มีใครเห็นไง
แสดงว่ามันไหลมาแรงเลยไหม
ไหลช้าๆเอ๊ะมาลุ่มเลย
ถึงตรงนี้ล้อหน้ามันยุบไงเนี่ย
นี่มันไปตรงนี้ทีแรกเนี่ยมันปัดตรงนี้มันปัดตรงนี้ครับ
จอดแล้วบ่นี่มันไหล
นู่นแหละล้อหน้ามันลงมาตั้งแต่จากนู่นแหละพี่
นี่แหละครับ
นี่ไงขอบนี่ไอ้นี่ล้อฝั่งขวา
ฝั่งซ้าย
แต่ถ้ามันเป็น ไม่ใช่คลองมันก็ไม่ล้มนะ
ไม่เป็นไรมันก็ไปตาม
ใช่
ดิน
มันก็ไปตามดินไอ้นี่มันเป็นเนี่ย ล้อนี้มันลงตรงนี้ก่อนไงเนี่ย
ตรงนี้มันเป็นคลองไงมันเลย
ใช่
มันไม่มีคลอง
ถ้าไม่มีคลองก็โล่งไป ป๊าดดูหม้อน้ำ บิดเลยนะนี่ กระบะนี่บิดเลยแหละ
มันหนักเนาะ ดังหึ่มเลยแหละ
เนี่ยตัวลูกดินมันเริ่มยุบแล้วนั่นน่ะ ตัวลูกอะ
เดี๋ยวมันจะไปตามกันนี่แหละ พอดินมันเริ่ม
จริง ตัวลูกอะดินมันเริ่มทรุดแล้วเนี่ยมันดินมันอ่อนนะเนี่ยดูอะ
เทเรา
เนี่ยดูดิ
ตำรวจรับผิดชอบหมด
ใครจะมารับผิดชอบ
เฮ้ยเขาจอดนี่เนาะโอ้ ถ้าจับเข้าไปน่ะเดี๋ยวมันจอดให้ดีๆเนี่ย
ใครจะอยากให้มันเกิดเนาะ มีเก็บกู้ก็เอาตีไปประมาณสัก ครึ่งวันได้อยู่ เพอวันหนึ่งอ่ะ พี่ว่าไหมอ่ะ
โอ้ยมันจะขึ้นมาเนี่ย ลำบากด้วยเนี่ย
กากนี่ก็ทิ้งเลยแล้ว
ทิ้งเลยแหละ
เหม็นอยู่ตรงนี้นี่แล้ว แต่ปัญหาเนี่ยมันจะถอดลูกดึงออกนี่แหละ ก็มีทางเดียวก็คือถอดน็อตตัวนี้ออก ถอดน็อตตัวนี้ออก แล้วก็นี่ไป
ขัดไหมล่ะแต่
ฮะ
ขัดแบบนั้น
ก็ถอดออกเสร็จนี่แต่ตัวนี้แหละปัญหาเนี่ย
มันต้องดึงตรงนี้ไป
ต้องดึงประคองตัวนี้ไว้
ไม่ดึงไปเลยเลย
รถก็ต้องใช้
พร้อมที่จะไปแล้วอ่ะ
ก็ใช่ไงดินมันยุบแล้วไง คือดินตรงนี้มันไม่มีรถเนี่ยขนาดคนยังเหยียบยังนึบนึบนึบ
ยุบแล้ว
นั่นแหละ ก็ดูแต่ดินอ่อน ดินมันอ่อนด้วย โอ้เบรกแตกอีกไปเลย รถนี่ เบรกแตกซีลล้อโอ้โห ซีลล้อตัวนี้ไม่ใช่เบรกนี่
สี่ล้อ
ซีล
สี่ล้อ
ไม่มีไอ้ฝาครอบไงฝาครอบเอาออก เป็นเบรกแห้ง แบตเตอรี่เอาออกอย่างนี้
ยังไม่มีใครไปแตะหรอก
ฮะ
ยังไม่มีใครแตะหรอก
นี่แบตเตอรี่อยู่นี่ ถังน้ำมันอยู่ด้านล่าง
ยังไม่อยู่
ดีนะถังน้ำมันอยู่ด้านล่าง ถ้าแบตเตอรี่อยู่ด้านล่าง ถังน้ำมันอยู่บนนี่
ผมมองดูมันไม่มีอะไรหลัก
เออ
เลยผมเลยไม่อยากเข้าไปแตะต้องรถเขา
ก็นั่นแหละ
เพราะว่ามันไม่มีเจ้าของรถอยู่ใกล้ครับผม
ใช่ขนาดเจ้าของรถเขายัง
ใช่
รู้ยังนี่หรือว่ายังไง
น่าจะรู้แล้วล่ะครับแม่โทรบอกกันแล้วแหละ ผมก็เลยไม่เข้าใกล้ไงผมก็มองดูไว้ให้เฉยๆ
ก็นั่นแหละเราก็ดู
ดูตรงดูตาแต่ไม่เข้าไปใกล้เพราะ
ใช่ เราก็ไม่ต้องเข้าไป เพราะว่ามันมีเคยมีเคส
ใช่
ที่ผม ไปตอนนั้นอ่ะ
เดี๋ยวหาว่าอันนั้นอันนี้เสียหายอีกลำบาก
เราไปช่วยเขา แล้วทีนี้ผมไปเจอของดีในรถเขา
นั่นแหละ
เขาว่าทีมงานกู้ภัยขโมยไป
นั่นแหละ
ไอ้ที่ไหนได้เราเก็บไอ้ของตัว นั้นเอาไปให้เก็บไว้ให้เจ้าของเขา โดนนี่
ก็เลยเอากล้วยมาตั้งไว้ให้
ก็ดีแล้ว มันดีนะมันอยู่เส้นขาวพอดี
นี่มันมาผมก็อุ้มหลานอยู่ตรงนี้มันค่อยๆมา
นู่นแหละ
ค่อยๆมาค่อยๆมา
อยู่ประมาณ ครึ่งวันนู่นแหละพี่เอ้ย
ประมาณ20-30 เมตรอ่ะ
จอดอยู่นู่นไหล ออกมา โอ้ และไม่ใช่เบาๆด้วยนะ
ผมมองดูทีแรกนึกว่ามีคนขับ
มันไม่มีเลย
แต่มันยืดยืดยืดมาเอา
กว่าจะกู้กว่าจะเก็บได้โอ้โห น่าจะรถกากครับรถกาก รถกาก นี่เอารถนี้ลากเลยนี่
ถ้าเป็นรถเล็กเนี่ยป่านนี้ เก็บกู้เรียบร้อยแล้ว
เสร็จแล้ว
ไม่รอหรอก
อู้ใครจะไปเอาได้พี่ มันไม่ใช่ งานหมูหมูเลยนะเนี่ย มันกระดูกโคตรกระดูกเลยนะเนี่ย แล้วหนึ่งอีกอย่าง สินค้ามันอยู่บนรถด้วยตัวลูกมัน ตัวแม่ก็ยังอยู่เต็มเลยนั่นน่ะต้องโกยออกนะ
เจ้าของรถใหม่ไม่ยังไม่มาเลย
เจ้าของรถน่าจะยังดูแลอะไรอยู่หรือเปล่า อยู่หน้าตะเมียงตรง ที่ตำรวจชอบตั้งด่านตรงนี้ ประจำครับตะเมียง ทุกวันครับ เที่ยงคืนมาก็ยังโดน ตรวจ
มีเหลือ โดนตลอด
กลางวันก็มี ตั้งแต่เช้าครับ ตั้งแต่เช้า อยู่หน้าร้านยางโอภาสการยางครับ อันนี้ก็ ร้านปะยาง เนี่ย ก็เป็นทีมงานกู้ภัยด้วยกันนี่แหละครับ อยู่เส้น ไปกาบเชิงก่อนจะถึงดงรัก ขาดเหลืออะไรก็รถใหญ่ก็ทำใช่ไหม
ทำครับ
รถใหญ่ก็ทำนะครับอยู่นี่ แต่ไม่เปิด24 ชั่วโมงนะเพราะว่า24 ชั่วโมงไม่ได้นานเกินไป
มันนานไป นานเลย
<laughs> นานเกินไป
ไปก็
เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะเก็บกู้ตัวไหนรอติดตามชมตอนต่อไปแล้วกันครับ โอเคครับ ผมก็ไม่อยากอยู่ใกล้ เท่านั้นเท่าไหร่โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ